กรรมมันเกิดจากการกระทำของเราไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันชาติอดีต
อืม
อดีตชาติ
ชาติไม่ว่าจะชาติไหน
กี่ภพกี่ชาติอะไร
ใช่แต่ถ้าเกิดเราไม่เชื่อถ้าเราไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมเราก็จะคิดว่าปัจจุบันเราทำดีแล้วเราต้องได้ดีสิเราไม่เคยทำบาปอะไรเลยทำไมเราต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่
มันไม่ใช่เลยแต่มันมีเหตุแห่งทุกข์มีเหตุแห่งการเกิดความทุกข์หรือว่าในสิ่งที่เราต้องเจอไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ
ไม่ใช่ ทั้งที่เกิดมาเราเป็นผู้ให้มาทำไมเราต้องมาเป็นแบบนี้
ให้ตลอด
ใช่ไหม
สร้างตลอดเราให้ตลอดด้วย
เราเป็นผู้ให้ตลอดแต่ทำไมเราต้องมาเจอเหตุการณ์อย่าง
ไปอินเดียนะไปเคยไปเจอไปราชคฤห์ของ
เยอะค่ะรู้ไปอินเดียไปอะไร
รู้นะคะพอรู้สึกข้างบนบนราชคฤห์จะมี ศาลของท่าน
อืม
แม่เนี่ยค่ะรู้สึกตอนนั้นท่านถอดเสื้อผ้ามั่ง นอนไม่ได้เลยอยู่กับว่าตอนเช้าเอาลงไปท่านไปส่งบอกอ๋อ รู้ละ บอกพระอาจารย์โยมเนี่ยแหละก็เลยเขาอยากได้ชุดก็เลยถวายชุดไปไปซื้อ
อืม ตรงเนี้ยเข้าใจไหมว่า พาไปในทางสายธรรมแล้วการปฏิบัติแล้วก็ยังไม่หายก็ต้องมาอาศัยทางสายเทพ
อืม
ยังไม่ได้ชี้จุดถูกต้อง
ใช่ก็คือต้องมาทางสายเทพตรงเนี้ยบารมีพระแม่ช่วยตรงเนี้ยอาจารย์แม่จะพูดเลยนะว่าที่ท่านผ่านมาและท่านสื่อเนี่ยคือท่านช่วยแล้วนะช่วยบอกแล้วก็ให้รู้ว่าให้เข้าใจว่าการที่เราบอกว่า ปฏิบัติธรรมตลอดการถือศีลการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องจิ๊บๆสำหรับเราแต่ทำไมวิบากกรรมอะไรมันถึงทำให้เราเป็นตรงเนี้ย
ช่วยเหลือคนตลอด มีคนบอกว่ามีคนบอกว่าทุกคนแล้วบอก เนี่ยทำบุญเยอะมากปฏิบัติ
เออ
ทำไมต้องมาทำเป็นอย่างนี้
เยอะมาก แต่ไอ้คนไม่ทำพี่น้องบางคนไม่ทำนี่
พี่น้องคนอื่นไม่ได้ทำทำไม
อ่ะ
อ่า
เขาไม่เป็นน่ะ
อาจารย์แม่ให้นึกถึงแม่ชีสันสนี
เออน่ะ
ค่ะค่ะ
ใช่ใช่
จริงไหม
ใช่
เพราะว่าทุกคนมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายแล้วไม่ต้องคิด
มันเป็นเรื่อง
มันเป็นเรื่อง
มันเป็นเรื่องปกติค่ะ
ธรรมชาติ เรื่อง
ธรรมชาติ
ใช่
ธรรมชาติ
แต่เพียงแค่ว่าเราจะตายเรื่องอะไร
อืม
อืม
แต่เพียงแค่ว่าโรคภัยไข้เจ็บตรงเนี้ยที่เราเป็นเนี่ยมันจะหายได้ จากที่เรียกว่าตรงเนี้ยอาจารย์แม่พูดเลยนะว่าลูกศิษย์อ่ะเป็นระยะแบบเกือบจะสุดท้ายแต่มาหาพระแม่หาย
อืม เปิ
อืม
ดกรรมให้ดูว่าติดอะไร
ใช่ แล้วก็ให้ปฏิบัติตามก็หายแล้วไปหาหมอหมอบอกว่าต้องตาย
มันเหมือนติด
บางครั้งมันอาจจะยัง
หมอบอกว่าไม่รอด
อืม
บางครั้งอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่จะมาหาพระแม่ไหมคะ
แต่รอด ถูก ใช่
เพราะเคยผ่านอ่ะเคยผ่านอุ้ย พระแม่ตรงนี้เราแวะไหมชวนเขาเนาะ
<laughs> อ่า
เขาบอกวันนี้ยังไม่ถึงเวลาเขาไหมคะ
ใช่
แล้วมีอยู่วันหนึ่งเขาไปหาหมอค่ะอันนี้จะเท้าความให้พระแม่ฟังเนาะ
อืม
เมื่อไม่กี่วันที่เขาไปหาหมอเนี่ย
อืม
ที่จุฬา พอเขาออกจากหมอ เขาก็โทรมาเลย เราก็ถาม
อืม
เราก็บอกว่านี่ไงบอกให้แวะมาหาพระแม่กันเนาะให้พระแม่เปิดให้ดูว่าเราติดอะไร
อืม
เขาบอกใจตรงกัน
อ๋อเหรอ
เห็นว่ามันถึงเวลาเนี่ยค่ะ
ใช
อ่ยู่ดีนึกถึงเฉยเลย
อยู่ดีๆ
ใช่ไหม
เออ
ใช่ค่ะอยู่ดีๆ
ยอมรับเรามีองค์เทพอยู่ในตัว
เขาก็ยิ่งทำเราเขาก็ยิ่งแบบให้เรา
คื อเหมือนกับว่าเราอ่ะมีพันธสัญญาไงพันธสัญญาต่อท่านมาก่อนที่เราจะมาเกิดอ่ะว่าเราจะต้องมา
ใช่
ทำหน้าที่นะที่อาจารย์แม่พูดว่าพระแม่สื่อก็คือว่า ท่านบอกว่าให้เราทำความดี ทำความดีของเราเนี่ยใช่เราเป็นคนดีเราเป็นผู้ปฏิบัติเราเดินสายธรรมแต่มันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะไปเดินทางสายธรรมโดยตรงเราอาจจะต้องมีทางเทพควบคู่กันอาจจะเป็นเดินคู่ขนาน
ทางอื่น ใช่ พระแม่พูดถูกค่ะ
โดยที่ว่าเราไม่ใช่เดินทางตรงถ้าเกิดทางตรงตรงนั้นมันไม่ยังไม่ถึงเวลาแล้วเราไปเดินเนี่ยเหมือนกับที่บอกว่ามันจะมีมรสุมมันจะมีวิบากกรรมเข้ามาหาเราเยอะมากโดยที่เราข้ามขั้นอ่ะเอาพูดแล้วขนลุก
อุปสรรคตลอด แล้วเราก็แก้ไม่ถูกสักที
เราข้ามขั้น
ถูกต้องถูกต้อง
ในสิ่งที่เราต้องเดินชีวิตอ่ะเหมือนเราอ่ะเราเดินมาทางเนี้ยแต่ทางเดินของเราเราต้องไปทางนี้แต่เราไปเดินอีกทางหนึ่งก่อน
ไปผิดทาง
เราไปผิดทางก่อนเราต้องเดินทางนี้ก่อนเหมือนที่อาจารย์แม่พูดว่ากายสังขารเนี้ยมีหน้าที่ที่ต้องมาเนี่ยมาแนะนำตรงเนี้ยแล้วอาจารย์แม่จะหนีไปบวชชีได้ไหมไม่ได
ไม่ได้ผิดทางอีก
้ ผิดทางโอ้ขนลุกอ่ะ
คือมันเป็นละเอียดอ่อนนะเนาะพ่อแม่ละเอียดอ่อน
ยากที่จะเข้าใจยากที่จะอธิบายถ้าเกิด
แต่บางคนเขาหาว่าเรางมงาย
คนที่ไม่เชื่อเขาจะมองว่าเทพอะไรเงี้ย
ไม่มีจริง
ไม่มีจริงถ้าไม่สัมผัสเองไม่รู้เอง
ทุกสิ่งมีจริงหมดอะค่ะ
ไม่ เรียกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาอาจารย์แม่พูดตรงๆเลยนะใช่ไหม
คือคนไม่เจอเองอะเขาจะไม่รู้อะค่ะ
ไม่เจอใช่ไม่รู้เพราะว่า
แต่ถ้าเราเจอเราจะทราบอะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องการที่เรียกว่าจะตายเนี่ย จะตายแล้วไม่ตายเนี่ยถ้าเกิดรับท่านน่ะยอมรับท่านหรือว่าอะไรเงี้ยก็ไม่ตายหรือว่าจะ
ท่านก็ช่วยได้อะ
เงินทองหรือว่าอะไรจะล้มละลาย อะไรทุกอย่างกลับมาหาท่านก็จะไม่ตาย
เลือกทำยัง
ก็ให้ถือศีลแปด
เหมือนกัน ตรงเนี้ย
ได้ซื้อแปดปัญหา
ก็ถือว่าให้
ถือศีลแปด
แล้วค่ะ
เข้าใจ
น้องสาวไม่มีปัญหา